เพื่อให้รู้ก็คือให้รู้ว่าอะไรล่ะที่มันจะช่วยทำให้จิตนี้มีความสงบเยือกเย็นผ่องใสไอ้สิ่งนั้นน่ะเป็นสิ่งที่เราต้องศึกษาให้รู้ เพราะว่าที่เราตะเกียกตะกายกันอยู่ทุกวันก็อย่างที่เราเคยพูดกันบ่อยๆว่าเพราะเราต้องการจะมีสิ่งที่เรียกว่าความสุขตามสมมุติ และความสุขในที่นี้เราก็หมายถึงความสุขเย็นข้างในให้จิตมันเยือกเย็นผ่องใสเป็นสุขอยู่ข้างในนี่คือสิ่งที่เราต้องการเราไม่อยากเดือดร้อนเราไม่อยากวุ่นวายเพราะความชอบความไม่ชอบใช่ไหมคะนึกดูชีวิตคนเราทุกวันนี้ มันอยู่กับไอ้ความชอบความไม่ชอบมันวุ่นอยู่กับไอ้ชอบไม่ชอบแล้วก็ชอบไม่ชอบของใครอย่าลืมถามต่อไป ชอบไหมของฉันฉันตัวเดียวนี่แหละ
ของฉัน
ไอ้นั่นฉันก็ไม่ชอบไอ้นี่ฉันก็ไม่ดีฉันว่าอย่างนี้ดีฉันว่าอย่างนี้ถูก ไอ้ที่ถูกที่ดีอ่ะเพราะฉันมันเคยมาตั้งแต่เล็กๆฉันคุ้นเคยกับสิ่งนี้อะไรที่ฉันไม่คุ้นเคยสิ่งนั้นก็ไม่ถูกสิ่งนั้นก็ไม่ดีเนี่ยชีวิตมันวุ่นวายอยู่อย่างนี้เอาไม่เอาชอบไม่ชอบ สรุปรวมก็คือว่าได้อย่างที่ฉันต้องการเสียแล้วก็ฉันก็ไม่อยากเสีย มันวุ่นอยู่สองอย่างเท่านี้เองท่านจึงบอกว่าเนี่ยเป็นตัณหา ตามอวิชชาคือด้วยอำนาจของอวิชชามันจึงผลักให้จิตนี้ดิ้นรนอยู่ด้วยความอยาก อยากจะเอาอยากจะได้อยากจะมีอยากจะเป็น แล้วก็เมื่อได้มาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงถึงจะถูกต้อง เมื่อมีเข้าก็ไม่รู้ว่าจะมียังไงถึงจะถูกต้อง เมื่อเป็นก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงถึงจะถูกต้อง เข้าใจไหมคะที่ว่าอย่างนี้เพราะเราทุกคนเคยมีเคยเป็นเคยได้กันมาทั้งนั้นถ้าเผอิญมันเกิดโชคปะเหมาะเคราะห์ดีมันลอยมาหรือเผอิญญาติผู้ใหญ่ ท่านเกิดสิ้นชีวิตมีความเมตตาปราณีมากมอบมรดกให้ก้อนใหญ่ไอ้ที่เคยเดินต๊อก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 โหนรถเมล์บัดนี้จะไปซื้อรถเบนซ์คันใหญ่มาขับขี่เข้าละ ทีนี้ที่บอกว่ามีก็มีไม่ถูก เรียกว่ามีไม่เป็น ได้ก็ได้ไม่เป็น เป็นอะไรก็เป็นไม่ถูกต้องนี่หมายความว่าอะไรได้มาก็ได้อย่างยึดมั่นยึดมั่นว่าอะไร ว่าเป็นของฉันเป็นของเราเป็นของฉันเพราะฉะนั้นฉันก็จะใช้ไอ้สิ่งที่ฉันมีเนี่ย ถ้ามีเงินจะใช้เงินตาม อะไร
ตามใจฉัน
ตามใจฉันฉันชอบอะไรฉันก็จะใช้ฉันอยากกินอะไรฉันก็จะกินฉันอยากจะเอาอะไรฉันจะเอาเงินไปกว้านมาให้หมดเลยโดยไม่คำนึงถึงว่าผลที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร คำว่าเป็นอย่างไรหมายความว่าจะไปกระทบผู้อื่นอย่างไรจะเป็นการเบียดเบียนผู้อื่นอย่างไรจะเป็นการทำร้ายผู้อื่นอย่างไรไม่เคยคิด เพราะว่าฉันมีนี่ฉันก็จะใช้เงินอันนั้นน่ะตามใจของฉันนี่เรียกว่าใช้ไม่เป็น ทำไมถึงว่าใช้ไม่เป็นเพราะในขณะที่เอาเงินหว่านไปนั่นน่ะใจของคนหว่านนี่เป็นสุขหรือเปล่า ขอโทษเถอะ มีความทุกข์หรือเปล่า
มีความทุกข์
มีไหม
ต้องทุกข์
มีความทุกข์
ทุกข์ยังไง
ก็มีความแบบดิ้นรนค่ะดิ้นรนต้องการอยากได้มา
จิตนั้นก็กระเพื่อมดิ้นรนอยากได้มันกระเพื่อมกระเพื่อมด้วยอะไรกระเพื่อมด้วยความฮึกเหิม
ความ
ฮึกเหิมว่าแม้เรามีเงินเราก็หว่านได้ เราหว่านเงินได้ซื้อได้ตามที่เราต้องการ หรือว่ามีอำนาจเพราะฉันมีอำนาจฉันไม่เคยมีอำนาจ เพราะฉะนั้นก็ใช้อำนาจเต็มที่ สั่งโน่นสั่งนี่สั่งผิดสั่งถูกสั่งตามอะไร
ใจฉัน
ใจฉันอีกเหมือนกัน
ตามใจฉัน
ไม่ใช่คนอื่น สั่งตามใจฉันเพื่อจะแสดงว่าฉันใหญ่ นี่แหละศักดิ์ศรีของฉันใหญ่อัตตาตัวโตตามขึ้นมาเลย แล้วในขณะเดียวกันจิตนี้มันก็ไม่ปกติอีกเหมือนกันกระเพื่อมกระเพื่อมด้วยความฮึกเหิม อย่างที่เขาเรียกว่าลืมตัวลืมตัวในทางโลกยโสโอหังเนี่ยเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวนี่เพราะเหตุว่ามันเป็นความอยากตามกิเลสจึงทำให้แม้ว่าได้ก็ได้ไม่เป็นคือใช้มันไม่ถูก เป็นก็เป็นไม่ถูกเพราะมันใช้อำนาจบาตรใหญ่ข่มขี่ข่มเหงเขา หรือว่ามี ก็มีก็ไม่ถูกอีกเหมือนกันเพราะมันไม่รู้จักว่าจะใช้ยังไงถึงจะเกิดประโยชน์ เพราะอะไรเพราะสรุปก็คือว่าการใช้นั้นไม่ว่าจะใช้อำนาจใช้เงินใช้สิ่งที่ตนเป็นตนมีก็ตาม ใช้เพื่อสนอง หรือว่าบำเรอความอยากของตนบำเรอตัณหาของตนที่ตัวมีอยู่เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นมันก็เลยยิ่งฮึกเหิมพองฟูตีนไม่ติดดินพอตีนไม่ติดดินมันลอยล้มลงมาเมื่อไหร่แล้วมันฟาดผาง มันฟาดผางมันล้มสลบ มันเจ็บปวดสาหัสจนจะตาย เนี่ยเพราะฉะนั้นมันจึงเรียกว่าถ้าหากว่าตัณหาเกิดขึ้นเพราะอำนาจอวิชชามันมีผลร้าย
น่ากลัว
ผลร้ายถึงขนาดนี้
น่ากลัวเหมือนกันนะฮะ
น่ากลัวไม่ใช่น่ากลัวเหมือนกันน่ากลัวจริงๆ